สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ MoonPay นะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มซื้อคริปโตนะ แพลตฟอร์มคริปโตเนี่ยแหละนะ ซื้อขายคริปโตก็ประกาศความร่วมมือกับ PayPal PayPal ก็เป็นระบบโอนเงินข้ามประเทศที่เก่าแก่ที่สุดนะ มีครอบคลุมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะ ก็ความร่วมมือก็คือผู้ใช้ในสหรัฐเนี่ย ก็สามารถซื้อขายคริปโตผ่าน PayPal ได้นะครับ ก็จริงๆข่าวเนี่ยนะก็ก็มีค่อนข้างมาปีกว่าๆแล้วนะ แต่ว่าจริงๆมันก็จะมีหลายตัวช่วยนะ อ่ะ มาดูข่าวกันนะครับ เอามาดู MoonPay กันนะ Moon MoonPay ก็จะเป็นแพลตฟอร์มนี้นะ ก็นี่เห็นไหมมีเงินบาทด้วย นี่เขารับอ่า Pay เนี่ยก็เป็นของ Google นะ อันนี้ก็จะเป็น Visa Mastercard นะหลักๆ แล้วก็ Apple นะ ตัวนี้ก็เป็น Google เนี่ย พวกนี้แพลตฟอร์ม จริงๆ มันก็จะมีหลายแพลตฟอร์มนะที่สามารถเหมือนล็อกอินเหมือน คริปโต ดอท คอม เนี่ยก็สามารถ อ่า เหมือนว่ามีเว็บไซต์แล้วก็ล็อกอิน แล้วก็ใช้สามารถซื้อขายสินค้าซื้อของได้อะไรเงี้ยนะ โดยใช้คริปโตนะครับ มา มาดูข่าวกัน MoonPay ก็เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายชั้นนำนะ ประกาศความร่วมมือกับ PayPal ยักษ์ใหญ่โอนเงินชำระเงินออนไลน์ ข้ามโลกนะ มอบประสบการณ์การซื้อขายคริปโตอันรวดเร็วยิ่งขึ้นผู้ใช้งานในสหรัฐสามารถซื้อคริปโตได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะ อัน หนึ่งร้อยสิบ คริปโตนะผ่าน PayPal นะ ก็ประกาศดังกล่าวเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะ ผู้ใช้งานหน้าใหม่ MoonPay ที่มีบัญชี PayPal แล้วก็สามารถทำธุรกรรมสะดวกมากขึ้นโดยสามารถชำระผ่านคริปโตนะ โดยใช้บัญชี PayPal ก็ได้นะ แต่ PayPal เนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะ มีการเปิดมายาวนานนะ เกือบ ยี่สิบ ปีนะ PayPal นะ ผู้ก่อตั้ง MoonPay กล่าวว่า PayPal เข้ามาช่วยการใช้งานในการเข้าถึงบริการมากมายนะ แต่ว่าบริการนี้จำกัดเฉพาะเพียงในสหรัฐอเมริกานะ ในภูมิภาคอื่นๆก็ต้องรอกันต่อไปนะ แล้วตอนนี้ก็มีที่จะใช้จริงๆเนี่ย PayPal เนี่ยเขามี ยู เอส ดี ของเขาด้วยนะ เป็น พี วาย นะ ยู เอส ดี นะ ไอ พี วาย ยู เอส ดี เนี่ยก็จะมีในของ Coinbase นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของสหรัฐนะ แล้วก็ Kraken นะ อันนี้ก็จะมี พี วาย ที่เป็น Stablecoin ของ PayPal เลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อ่า Bitkub Chain เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Binance ไทย Binance Gift นะสองอันนี้ก็รองรับจากกลตถูกกฎหมายนะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะใครสนใจก็ไปกดสมัครได้นะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่สักชัวร์และการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย